ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เป็นประธานในการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค จากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกทมร่วมกันกับมูลนิธิสงขลาผู้ประสบขออภัยค่ะสงเคราะห์ผู้ประสบภัย สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และก็มูลนิธิเมตตาธรรมนราธิวาสให้แก่ชาวจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่หอประชุม หนึ่งร้อย ปีนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสในโครงการฟื้นฟูหลังน้ำลด ซึ่งทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกทมได้ร่วมกันกับมูลนิธิสงเคราะห์ผู้ประสบภัย สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และมูลนิธิเมตตาธรรมนราธิวาสนำเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำมันน้ำปลาค่ะนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดนะคะรวมมูลค่าทั้งสิ้น หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการดำรงชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็ลดรายจ่ายภายในครอบครัวค่ะ
นอกจากนี้ครับยังได้มีการจัดทีมกู้ชีพกู้ภัยพร้อมกับเรือท้องแบนครับรวมทั้งกำลังอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธินะครับในการเร่งออกเดินทางช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยก่อนหน้านี้ครับและก็มีการจัดตั้งโรงครัวในการแจกจ่ายอาหารกล่องน้ำดื่มถุงยังชีพและก็ยาเวชภัณฑ์ให้แก่ผู้ประสบภัยด้วยครับและก็ให้แผนกสาธารณภัยฝ่ายสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ในการมอบเงินช่วยเหลือค่าฌาปนกิจศพให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตจำนวนห้าสิบเก้ารายรายละ สองหมื่นห้าพัน บาทและก็มอบเงินสงเคราะห์แก่บ้านเรือนที่เสียหายจากอุทกภัยครับจำนวนหกสิบหกหลังหลังละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและก็แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคในโครงการฟื้นฟูหลังน้ำลดอีกจำนวน สามหมื่นสองพัน ชุดใน แปด จังหวัด เก้า องค์กรครับก็คือที่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและก็ชุมพรครับเป็นมูลค่านะครับทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านบาทครับ